สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ Good afternoon everybody อ่าวันนี้นะคะครูน้ำก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับการแนะนำตัวเองนั่นเองนะคะอ่าถ้าเราจะแนะนำตัวเองนะคะ เราสามารถแนะนำตัวเองได้ว่า my name is นะคะ อย่างเช่นครูน้ำก็จะแนะนำตัวเองได้ว่า my name is สุราลิวันหานเวช my nickname is น้ำอ่าชื่อจริงชื่อเล่นนะคะ แล้วก็อาจจะบอกสิ่งที่เราชอบนะคะ อย่างเช่นเอ่อ I like blue ฉันชอบสีฟ้านั่นเองนะคะอ่าลองฝึกฝนพูดกันนะคะ เดี๋ยวจะให้สมาชิกชุมนุม I love English ของเรานะคะ ได้ลองแนะนำตัวเองกันก่อนนะคะอ่ะเริ่มจากพี่เลยนะคะ
Hello, my name is Pachara Satukacha. My nickname is Jay. My favorite color is blue.
My name is Jantima Chisantia. My nickname is Tang. My favorite color is blue.
อ่า blue
My name is Somkit Gobimai. My nickname is Mac. My favorite is color is black.
อ่า black and
My name is Mani Dina. My nickname is
I like black
I like black.
อ่าชอบสีดำอ่าเป็นยังไงคะ แนะนำตัวเองง่ายไหมคะอ่าง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ครูน้ำก็อยากจะแนะนำวิธีการที่เราจะแนะนำเพื่อนของเรานะคะอ่าว่า this is my friend อ่าไหนพูดตามสิคะ this is my friend
This
This is my friend.
This is my friend.
อ่าก็คือนี่คือเพื่อนของฉันใช่ไหมคะ แล้วเราก็เปลี่ยนจาก my name is เป็นถ้าเป็นผู้ชายเราก็จะใช้ว่า his name is ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะใช้ว่า her name is นั่นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงจะให้นักเรียนของครูน้ำนะคะ ลองเอ่อแสดงตัวอย่างในการแนะนำเพื่อนๆให้ฟังนะคะอ่ะเริ่มค่ะ
Her name is Jantima Chisantia. Her favorite color is black.
Her nickname
Her nickname is Tang.
อ่าโอเค and you introduce him.
This is my friend.
อือฮึ
His name is Pachara Upacha. His nickname is Jenny. He likes blue.
อ่า blue อ่ะอันนี้ค่ะ ลองแนะนำเพื่อนๆค่ะ
This is my friend.
อ่า
His name is one name is King No. His nickname is P.
อือฮึ
His favorite color is black.
อ่า His name is
His name is
สุภกิจ
กิจกนพิมาย
กนพิมาย
Nick
Nickname is
Nickname is Mac.
Mac. He likes
He like he like
สีอะไรคะ ชอบสีอะไร
Black.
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 He likes black.
He like black.
อ่าเป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปฝึกแนะนำกันนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ยากนะคะ ถ้าเราฝึกฝนแล้วก็ใช้บ่อยๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ครูน้ำแล้วก็เด็กๆก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เออ
นิมิตก็ตัวใหญ่พัชรพัฒน์ก็ตัวใหญ่ไม่รู้จะถอดไหมไม่อยากถอด <laughs> อ่าโอเค
พร้อมพร้อมไหมครับพร้อม ก็เริ่มเลยครับ
อ่าเริ่มแล้วก็ ทุกคนสวัสดีครับพร้อมกัน หรือว่าจะเอา Good afternoon อ่ะสวัสดีครับก่อน <laughs> อ่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า Good afternoon everyone สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูน้ำนะคะ แล้วก็สมาชิกชมรม I Love English ของครูน้ำนะคะ วันนี้นะคะ ต้องมองตรงไหนมอง มองไปหน้าจอนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ได้ไหม
ได้
เออ เอาใหม่
Yes.
ต้องมองตรงนี้นะ
ได้
Look at the camera camera is here คือมองไปหนูหน้าจอนู้น อ่าโอเค เอาใหม่ ก็เดี๋ยวพอเริ่มเนาะแล้วก็สวัสดีพร้อมกันเนาะโอเคไหม
โอเค
ไม่ ทีนี้ถ้าจะถาม ถ้าจำไม่ได้ English after what's your name โอเค ค่ะ เริ่มนะ
เริ่มเลย
One two three go สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ Good afternoon everybody อ่าวันนี้นะคะครูน้ำก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับการแนะนำตัวเองนั่นเองนะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆเยอะมาก
ใช่ค่ะ <laughs> อ่าโอเคค่ะจอยเด็กๆไป Mission complete.